ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี
สวัสดีค่ะ เรียนผู้อำนวยการ และคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่น่ารักทุกคน ดิฉันคุณครูปิ่นฤทัยเดชดี ครูชำนาญการพิเศษสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 ในตำแหน่งครูสอน ณ โรงเรียนบ้านกุลากง สังกัดสปอ.ยะริง สปจ.ปัตตานี รวมเวลา 6 ปี วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2533 ย้ายมาปฏิบัติราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 24 บ้านบางงวยบาแด สปอ.เมืองยะลา สปจ.ยะลา ในวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ ต่อมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 มาจนถึงปัจจุบัน ร่วมเวลา 33 ปี รวมอายุราชการ 39 ปี อุดมการณ์ในการทำงาน เต็มรู้ เต็มใจ เต็มเวลา เต็มคน และเต็มพลัง ในชีวิตราชการในการเป็นครู ได้ตั้งปณิธานกับตัวเองว่า เกิดมาเป็นครู เป็นข้ารองบาท รับใช้ชาติและแผ่นดิน สอนศิษย์เป็นคนดี มีคุณธรรม เน้นย้ำเรียนรู้อย่างมีความสุขสิ่งที่ภาคภูมิใจ ได้ทำหน้าที่ครูอย่างสมศักดิ์ศรี รับใช้องค์กรไม่เคยบกพร่องต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีหน้าที่เป็นคณะกรรมการมูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ มีหน้าที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา หรือที่เรียกว่าคสน.มีหน้าที่ รักษาราชการแทนผู้บริหาร มา4 สมัย ทำหน้าที่บริหารราชการอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ ไม่เคยย่อท้อต่อหน้าที่ เป็นทั้งผู้บริหารและเป็นครูผู้สอนในขณะเดียวกัน แต่สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ณโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 24 ร่วมเป็นเวลา 33 ปี ได้สอนศิษย์มากมาย ศิษย์ในอดีตมาเป็นผู้ปกครองของนักเรียนในปัจจุบัน นับว่าสอนลูกแล้วก็สอนหลาน ผู้ปกครองให้ความรัก ให้ความเคารพ ให้ความร่วมมือตลอดมาในการทำงาน ความเป็นครูจะอยู่คงทนได้อย่างมีความสุขนั้น จะต้องมีคำว่าให้ ให้ความรู้ ให้ความรัก ให้ความอบอุ่น ให้ความเมตตา และให้การปลอบโยน จากใจสู่ใจที่บริสุทธิ์ จึงทำให้ มีวันนี้ และอยู่อย่างมีความสุข ในขณะเดียวกัน มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีศิษย์ที่น่ารัก ทำให้เกิดความรักความผูกพัน มีสายใยอันเดียวกัน จนมาเป็นครูไทยรัฐวิทยาอย่างภาคภูมิใจ ขอขอบพระคุณ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ให้ความร่วมมือและให้เกียรติในการทำงานตลอดมา ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จงมีแต่ความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป สวัสดีค่ะ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยัง พิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู